ญี่ปุ่นใจหายชนาธิปอำลาเจลีกด้านโอนิกิฟรอนตาเล่เสียใจ ไม่สามารถทำให้ร่างทองได้ส่วนแฟน BG สุดตื่นเต้นรอไปชมที่สนามเต็มความจุแน่ไทยลีกฤดูกาลหน้าอย่างเดือดเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปกันอีกหนึ่งคลิปนะครับแต่ช่วงแรกนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นนะครับมี2รสชาติที่เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับไปเก็บตกควันหลงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กันหน่อยนะครับก็ Official อย่างเป็นทางการเรียบร้อยพี่เจชนาธิปจะกลับมาค้าแข้งไทยลีกกับ BG ปทุมนะครับหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาก็เป็นข่าวใหญ่ ของวงการฟุตบอลไทยและก็ฟุตบอลญี่ปุ่นเลยนะครับเมื่อคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยได้ออกมาแถลงข่าวปล่อยตัวพี่เจชนาธิปพร้อมกับขอบคุณแล้วก็อวยพรให้โชคดีกับเส้นทางในอนาคตข้างหน้านะครับปิดฉากการลงเล่นฟุตบอลเจลีกแล้วก็กลับมายังฟุตบอลไทยลีกอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับพี่เจชนาธิปคือเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพี่เจชนาธิปเนี่ยจะกลับไทยในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวค่อนข้างสูงแต่พอมัน official มันมีการแถลงข่าวจากทางฝั่งของสโมสรจากเจลีกอย่างฟรอนตาเล่เนี่ยมันก็ใจหายเหมือนกันนะครับที่เราจะไม่เห็นพี่เจชนาธิปลงเล่นเจลีกแล้วแต่ก็มองในแง่ดีพี่เจกลับมาก็จะทำให้ฟุตบอลไทยลีกคึกคักอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะทางฝั่งเจลีกประเทศไทยนะครับโอ้โหได้ทำภาพขอบคุณพี่เจชนาธิปสุดเท่เลยนะครับเขาโพสต์ภาพก็บอกว่าขอขอบคุณช่วงเวลาตลอด7ฤดูกาลที่ชนาธิปเข้ามาสร้างความสนุกและตื่นเต้นและความทรงจำที่สวยงามให้กับเจลีก เขาก็ขออวยพรให้ชนาธิปโชคดีกับเส้นทางลูกหนังต่อจากนี้นะครับพร้อมกับใส่ เกียรติยศนะ 2017 ถึง 2021 อยู่กับซัปโปโร 2022 ถึง 2023 อยู่กับฟรอนตาเล่ติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกฤดูกาล 2018 ลงสนาม 144 นัดในเจลีก 14 ประตูกับอีก 22 แอสซิสต์ในโพสต์นี้เนี่ยโหก็มี แฟนบอลญี่ปุ่นแฟนบอลชาวไทยนะครับ มาร่วมอำลาพี่เจชนาธิปที่จะไม่ได้เล่นเจลีกแล้วก็กลับมาสู่ ไทยลีกนะครับเป็นภาพที่สวยนะอันนี้ภาพที่เจลีกเขาทำนะครับแล้วก็แฟนบอลญี่ปุ่นก็อวยพรพี่เจชนาธิปเยอะมากๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องราวของนี่ครับเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังของ ไอดอลสาวญี่ปุ่นอย่างโอริชิองนะครับ ซึ่งเป็นแฟนบอลตัวยงของซัปโปโรแล้วก็ชื่นชอบการเล่นของพี่เจชนาธิปจนกลายเป็นแฟนคลับพี่เจมากถึงแม้ว่า จะย้ายอยู่กับฟรอนตาเล่เนี่ยไอดอลสาวคนนี้เนี่ยเขาก็ยังติดตามผลงานของพี่เจชนาธิปอยู่เสมอนะครับ ล่าสุดเนี่ยน้องคนนี้ได้ทวิตผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะครับบอกว่าชนาธิป แล้วก็อีโมจิร้องไห้คิดมาตลอดว่าจะได้เจออีกในการแข่งขันระหว่างซัปโปโรพบฟรอนตาเล่ ขอบคุณมากเลยสำหรับการที่เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจที่แสดงให้เห็นมากมายที่ญี่ปุ่น ตั้งตารอวันที่จะได้คุณเห็นเล่นชนาธิปด้วยตาตัวเองอีกครั้ง และจะเป็นแฟนคลับชนาธิปตลอดไป โอ้โห นอกจากนี้นะครับมาสคอตของทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ย ก็รู้สึกเศร้าใจอย่างมากที่จะไม่เห็นพี่เจชนาธิปลงเล่นให้กับสโมสรอีกต่อไปนะครับฟอนต้าคุงเนี่ยได้โพสต์ผ่าน Twitter นะ เขาบอกว่าชนาธิปย้ายไปร่วมทีม BG ของไทยเป็นการถาวรเสียใจมากแต่ก็สนับสนุนการตัดสินใจของชนาเขามีความสุขมากที่พูดคุยกับชนาธิปด้วยรอยยิ้มขอบคุณชนาธิปอย่างมาก นอกจากนี้แฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยครับก็เรียกได้ว่าอวยพรให้ชนาธิปเยอะจริงๆนะแล้วก็เสียดายที่จะไม่เห็นชนาธิปเล่นเจลีกแล้วเห็นไหมแฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยเสียดายเยอะมากๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ในวันที่ประกาศอำลาปุ๊บเนี่ย พี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับก็ได้มีการเข้าไปอำลาโทรุโอนิกิแล้วก็อำลาเพื่อนร่วมทีมฟอนตาเล่นะแต่เดี๋ยวเขาจะไปดูฟอนตาเล่เจออุระวะอีกหนึ่งแมตช์แล้วเดี๋ยวฟอนตาเล่จะจัดงานอำลาให้พี่เจด้วยนะซึ่ง โอ้โหล่าสุดเนี่ยพี่เจเขาได้นัดเพื่อนร่วมทีมไปกินข้าวนะครับก่อนที่จะแยกจากกันนะ คือใจหายเหมือนกันนะดูภาพเนี่ยดูดิ ภาพที่พี่เจโพสต์ลงมาเนี่ย มีอากิซังอากิโรเอียนางะ มียามะซังก็คือยามามุระนะครับมียาสุโตะวากิซากะ ยูสุเกะเซงาวะ เนี่ย จองซองรยองคามิฟุกุโมโตะเคียวเฮโนบุริซาโตะเห็นได้ชัดว่าพี่เจชนาธิปยังคงเป็น ที่รักของเพื่อนร่วมทีมฟอนตาเล่อยู่เสมอนะครับพวกเขาเป็นคน friendly เป็นกันเอง ก็เรียกได้ว่าโอ้โหนักเตะฟอนตาเล่ก็ใจหายเหมือนกันนะที่ไม่ได้ร่วมงานกับพี่เจชนาธิปและแต่อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นวิถีฟุตบอลนะครับนอกจากนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปใน คลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของพี่เจชนาธิปเคลียร์ใจกับโทรุโอนิกิเนี่ยก็ผมจะมาพูดให้ฟังอีกครั้งนะครับว่า พี่เจชนาธิปกับฟอนตาเล่และโอนิกิจบกันด้วยดีนะครับเพราะก่อนที่จะมีการจบดีลกับ BG เนี่ยพี่เจพี่มิวแล้วก็โอนิกิได้มีการเคลียร์ปัญหาคาใจกันคุยกัน2ชั่วโมงที่ฟอนตาเล่นะครับพี่เจก็ได้เปิดเผยความในใจนะอย่างที่บอกนะครับว่า ทำไมเขาถึงไม่มีโอกาสได้ลงเล่นสม่ำเสมอและทำไมถูก เปลี่ยนตัวออกทุกครั้งบางนัดที่เล่นดี ซึ่งโอนิกิก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้เขาบอกว่าคิดว่าชนะเนี่ยน่าจะใช้แรงไปเยอะในการเล่นจึง มีการเปลี่ยนออกและก็เสียใจที่หลายนัดไม่ส่งชนาธิปลงสนามเพราะโอนิกิยอมรับว่าเขาคิดมากจนเกินไปคิดโน่นคิดนี่จนทำให้ตัดสินใจไม่เอาลงและสิ่งที่เขาอยากให้เจทำคือการเล่นเกมรับแบบหนักหน่วงแต่ชนาธิปยังทำไม่ได้แบบที่เขาต้องการอันนี้เป็นการพูดเปิดใจ นอกจากนี้เนี่ยโอนิกิยังเปิดใจเขายอมแล้วว่าเสียใจที่ไม่สามารถรีดศักยภาพของชนาธิปออกมาได้เต็มที่ แล้วก็ชื่นชมว่าเจเนี่ยคือ1ใน3นักเตะฟรอนตาเล่ที่เก่งที่สุด2คนคือโอชิมะกับเอียนางะ แต่เพียงแค่ว่าไม่สามารถทำให้ชนาธิปโชว์ฝีเท้าออกมาได้แบบเต็มที่ไม่สามารถเป็นร่างทองได้จึงเป็นเรื่องที่โอนิกิเสียใจมากนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีบอกว่าจริงๆเนี่ยพี่เจชนาธิปเนี่ยไม่มีการติดค้างอะไรกับโอนิกิเขาไม่โกรธและไม่เกลียดโอนิกิเลยเพราะว่าแน่นอนมันเป็นเรื่องของฟุตบอลส่วนฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยที่ทำให้พี่เจชนาธิปตัดสินใจกลับไทยผมพูดไปแล้วนะครับมันคือเกมที่พี่เจชนาธิปไม่มีชื่อในเกมลูวานครับที่ฟอนตาเล่บุกไปเยือนอุระวะซึ่งเกมนั้นเนี่ยผมอยู่ที่สนามด้วยและผมพอทราบข่าวมาว่าพี่เจไม่มีชื่อเนี่ยมันก็ เป็นการบ่งบอกอนาคตได้แล้วว่าพี่เจอาจจะไม่ได้อยู่ฟอนตาเล่ต่อนะครับเพราะ วันนั้นพี่เจทราบภาพร่างกายสมบูรณ์และพร้อมไปเล่นมากแต่โอนิกิเลือกจะไม่ใส่ชื่อพี่เจมันก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาอยากกลับแต่ย้ำอีกครั้งตรงนี้ว่าเคลียร์ใจเรียบร้อยไม่มีอะไรติดค้างกันจบกันสวยระหว่างพี่เจโอนิกิแล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับซึ่งแฟนบอลฟอนตาเล่ก็เสียดายนะเขาก็มองว่าพี่เจชนาธิปถ้าใช้อย่างถูกที่ถูกเวลาเนี่ยน่าจะช่วยให้ฟอนตาเล่แข็งแกร่งมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของเกมรุกแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับพี่เจชนาธิปก็ อำลาเจลีกเรียบร้อยนะครับใจหายอย่างที่บอกว่าดูเขามา7ปีด้วยกันนะสร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยแต่มันก็เป็นเรื่องของวิถีฟุตบอลนะครับก็ต้องยอมรับกันและสุดท้ายก็อย่างที่บอกว่าพี่เจชนาธิปก็เลือกทางเดินของเขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจ นะนอกจากนี้เนี่ยการที่พี่เจชนาธิปกลับมาไทยลีกในครั้งนี้และเป็น BG ที่ได้เนี่ยบอกเลยว่า BG คุ้มมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งบอกเลยพิเศษแน่แต่ไอภาพข่าวที่เขียนว่า BG คว้าตัวพี่เจชนาธิปมาเนี่ยที่เขาทำกราฟิกอย่างสวยเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมโอ้โหได้รับกระแสตอบรับที่โคตรจะดีนะครับ 30,000 กว่าไลค์และเกือบหมื่นแชร์ที่แชร์เข้าไปทำเอาแฟนบอล BG สุดตื่นเต้นเลยนะครับที่จะได้เห็นพี่เจชนาธิปมาร่วมทีมคืออย่างที่บอกว่าพี่เจชนาธิปเป็นมากกว่านักฟุตบอลนะเขาสามารถจะสร้างมูลค่าให้ BG เพิ่มขึ้นและอย่างที่บอกว่าฝีเท้าของเขาอ่ะยังคงอยู่ในระดับที่ท็อปถ้าเกิดเขาได้รับโอกาสลงเล่นได้อิสระในการเล่นผมเชื่อว่าเขาจะปั่นป่วนแนวรับคู่ต่อสู้และผมเชื่อว่าเขาจะเข้ากับแท็กติกและระบบการเล่นของ BG มาไทยลีกในคราวนี้เนี่ยผมเชื่อว่า จะเรียกความมั่นใจให้พี่เจกลับมาเป็นชนาธิปคนเดิมที่เรารู้จักกันได้แล้วก็จะช่วยทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็เอเชียนคัพที่กำลังจะมาถึงนะครับก็เรียกว่าทางฝั่งญี่ปุ่นก็ใจหายอย่างที่บอกนะครับทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างเคที่เป็นผู้บริหารของเจลีกเนี่ยโพสต์ข้อความถึงชนาธิปเลยว่าเขารู้สึกใจหายมากและเสียใจที่ชนาธิปจะไม่ได้เล่นเจลีกแล้วแต่เขาก็เข้าใจในการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ แฟนบอลญี่ปุ่นก็ร่วมอวยพรพี่เจชนาธิปกันเยอะมากจริงๆนะครับอ่ะหลังจากนี้ก็ติดตามกันว่าเส้นทางต่อไปของพี่เจชนาธิปกับ BG จะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่ามันจะสร้างมูลค่ากับ BG มากและจะทำให้ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมันน่าดูจริงๆนะครับเดี๋ยวเสร็จภารกิจที่ฟรอนตาเล่ก็จะกลับมา pre-season กับ BG แบบเต็มที่ เชื่อว่า BG น่าจะแข็งแกร่งมากขึ้นมากๆเลยนะครับกับการที่ได้พี่เจชนาธิปไปในครั้งนี้ผมเชื่อว่าแมตช์แรกที่จะลงแข่งขันในไทยลีกเนี่ย แฟนบอลน่าจะเข้ากันมาเต็มความจุสนามเลยมาดูชนาธิปสรงกระสินธ์เล่นมาดู BG แข่งก็รอติดตามนะครับก็เรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกก็ใจหาย จะไม่ได้ดูพี่เจแล้วในเจลีกแต่ไม่แน่ในอนาคตนะถ้าเกิดพี่เจชนาธิปโชว์ฟอร์มดียังคงรักษามาตรฐานอย่างยอดเยี่ยมแล้วก็พา BG ประสบความสำเร็จไม่แน่สักวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาเล่นเจลีกอีกหนึ่งครั้งก็เป็นไปได้นะครับอนาคตเราไม่สามารถรู้ได้ชัดก็รอติดตามนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ในช่องต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นนะครับมี2รสชาติที่เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับนอกจากนี้ของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพิกล้องและแก้วน้องสุดคิวนะครับรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ300บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรเน่สแน็คคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ